เหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดพิจิตร แต่ก็ไม่สามารถจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ และวิญญาณยังถูกจองจำไว้ ทำให้วิญญาณไปไหนไม่ได้ จนต้องมาหลอกหลอนคนในหมู่บ้าน กับเรื่องที่มีชื่อว่า หลอน ทั้งหมู่บ้าน นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณผอม เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ในตอนนั้นคุณผอมยังอยู่ในช่วงวัยรุ่น ในหมู่บ้านที่เขาอยู่ จะมีลูกสาวของกำนันคนหนึ่งชื่อพี่หญิง พี่หญิงจะเป็นคนที่หน้าตาสวยมาก จะมีคนมาจีบมากมาย แต่แกก็ยังไม่ถูกใจใครสักคน ทำให้ตอนนี้แกอายุ สามสิบ แล้วก็ยังไม่มีสามี แต่ถึงอย่างนั้น แกก็ยังมีคนหนุ่ม คนมีอายุ วนเวียนมาจีบแกตลอด แต่ก็ยังไม่มีใครถูกใจแกสักคน จนมีอยู่วันหนึ่ง มีเกษตรอำเภอเข้ามาสำรวจพื้นที่เพื่อที่จะทำฝายในพื้นที่ใกล้ๆกับบ้านกำนัน ทำให้ระหว่างที่พวกเขาสำรวจ จะต้องนอนอาศัยอยู่บ้านพักกำนันไปก่อน พอได้อยู่บ้านกำนันก็ได้เจอกับพี่หญิง ด้วยความที่เขาเริ่มสนิทกับกำนัน ทำให้เขาเริ่มเข้าหาพี่หญิงที่เป็นลูกสาว เขาได้จีบพี่หญิงได้ไม่นาน พี่หญิงก็ใจอ่อน และทั้งสองก็ตกลงคบกัน จนผู้ใหญ่ทางเกษตรอำเภอได้มาสู่ขอพี่หญิง แล้วก็ดูฤกษ์ดูยามแต่งงานให้ ในระหว่างก่อนที่จะแต่งงานไม่กี่วัน ก็เกิดเรื่องราวไม่คาดคิดขึ้น มีอยู่คืนหนึ่ง ผู้ชายจากหมู่บ้านข้างนอกที่ได้ตามจีบพี่หญิงมานานหลายปี แต่พี่หญิงไม่ได้สนใจ ชายคนนั้นได้ปั่นจักรยานมาหาพี่หญิงที่หน้าบ้าน แล้วก็ตะโกนเรียก พี่หญิงได้เดินออกมาคุยที่หน้ารั้วบ้าน ทั้งสองคนคุยกันไม่นาน ชายคนนั้นก็ปั่นจักรยานออกไป ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันบ้าง แล้วไม่นาน พี่หญิงก็หยิบจักรยานในบ้านเพื่อปั่นออกไป แม่พี่หญิงเห็นแบบนั้นเลยตะโกนถามว่าจะไปไหนดึกๆดื่นๆ พี่หญิงก็บอกว่าจะไปหาเพื่อนที่อยู่หมู่บ้านท่าขาม ซึ่งเป็นหมู่บ้านข้างๆห่างจากหมู่บ้านพี่หญิงไม่ถึงหนึ่งกิโล พอพี่หญิงออกไป เวลาผ่านไปจนถึงเที่ยงคืน พี่หญิงก็ยังไม่ยอมกลับบ้าน พ่อกับแม่เริ่มเป็นห่วงก็เลยขับรถไปตามหาพี่หญิงที่บ้านของเพื่อน แต่เพื่อนเขาก็บอกว่าไม่ได้มาที่นี่ ทั้งกำนันและแม่ต่างเป็นห่วงว่าลูกสาวจะเป็นอะไร ในคืนนั้นกำนันได้เกณฑ์คนในหมู่บ้านให้ไปช่วยตามหา ถนนนั้นนอกหมู่บ้านจะมีจุดหนึ่งที่เป็นป่าไผ่อยู่ข้างทาง และฝั่งตรงข้ามป่าไผ่ก็จะเป็นทุ่งนาโล่งๆทุกคนพากันส่องไฟฉายหาทั้งป่าไผ่ทั้งรอบๆนาแต่ก็หาไม่เจอ จนเช้าวันถัดมาก็โทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยหา รอบนี้จะมีคนมาช่วยหาเยอะขึ้นแต่หายังไงก็หาพี่หญิงไม่เจอ ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็คิดว่าผู้หญิงน่าจะโดนฉุดไปทำอะไรไม่ดีแน่ๆแล้วก็มีชาวบ้านคนหนึ่ง แนะนำว่าให้ลองไปหาร่างทรงดูไหมเผื่อจะช่วยได้ พอไปถึงตำหนักร่างทรง ร่างทรงก็พูดเลยว่าให้กลับไปหาที่ป่าไผ่ ให้ไปหาดีๆ กลับไปรอบนี้จะต้องเจอแน่ๆแม่พี่หญิงได้ยินแบบนั้นเธอถึงกับช็อกและเป็นลมไป เพราะถ้ายังอยู่ในป่าไผ่ แปลว่าต้องเกิดเรื่องอะไรไม่ดีขึ้นแน่ๆในวันนั้นทุกคนเลยกลับไปหาที่ป่าไผ่อีกครั้ง ปรากฏว่าเดินไปจนสุดป่าไผ่เจอกับรองเท้าคู่หนึ่ง อยู่ด้านในป่าลึกเข้าไป ทุกคนเดินตรงไปเรื่อยๆก็เจอกับรองเท้าอีกข้างอยู่ใกล้ๆกับบ่อน้ำข้างหลังป่าที่มีผักตบชวาขึ้นเต็มไปหมด ภายในบ่อพบเป็นร่างพี่หญิงลอยน้ำอยู่ ลักษณะเธอสวมผ้าถุงสีดำเป็นผ้าถุงผืนเดียวกับที่เธอหายออกจากบ้าน ท่อนบนของเธอเปลือยเปล่า และที่น่าสยดสยองไปกว่านั้นคือ ร่างของเธอตั้งแต่หน้าอก ลงมาจนถึงราวสะดือถูกผ่าออก แล้วควักไส้ควักพุงออกจนหมด ทุกคนต่างตกใจกับสิ่งที่เห็น แล้วไม่นาน ก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่างเละๆหล่นลงพื้น ทุกคนค่อยๆหันไปมองตามเสียง ก็เห็นเป็นไส้เครื่องใน และอวัยวะอื่นๆของพี่หญิงที่แขวนอยู่บนต้นไม้ไผ่ หล่นกระจัดกระจายรอบพื้นเต็มไปหมด ซึ่งบางส่วนก็ได้ถูกนกจิกกินไปบ้างแล้ว ชาวบ้านไม่รู้จะทำยังไงและพากันตัดต้นไม้มาทำเป็นแพ แล้วหามศพพี่หญิงกลับไปยังหมู่บ้าน ตำรวจได้นำศพไปชันสูตร ปรากฏว่าร่างกายเธอไม่ได้ถูกข่มขืนเหมือนเป็นการฆาตกรรมเฉยๆและสิ่งที่แปลกไปกว่านั้นคือที่หน้าผากของเธอ มีรอยมีดกรีดเป็นกากบาทลึกไปจนถึงกะโหลกศีรษะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนที่ทำทำไปเพื่ออะไร หลังจากนั้น ศพพี่หญิงก็ได้ถูกนำไปทำพิธีตามศาสนา ระหว่างนี้ตำรวจก็พยายามรวบรวมหลักฐานเพื่อจับคนผิด แม่ของพี่หญิงจะเป็นคนที่เสียใจมากที่สุด เธอร้องไห้อยู่หลายวัน พองานศพของพี่หญิงผ่านไป ความเฮี้ยนวิญญาณของเธอก็เริ่มขึ้น ในหมู่บ้านจะมีคนที่ชอบดื่มเหล้าเมาอยู่คนหนึ่งชื่อลุงช้อน แกชอบดื่มเหล้าแล้วไปจับกบจับเขียดอยู่ตอนกลางคืน มีอยู่วันหนึ่ง แกได้ปั่นจักรยานคู่ใจของแกเพื่อจะไปจับกบตามปกติ แกปั่นจักรยานไปด้วย ร้องเพลงไปด้วยตามประสาคนเมาที่กินเหล้ามา จนปั่นไปถึงป่าไผ่ จู่ๆแกก็ได้ยินเสียงเรียก ลุงช้อน ลุงช้อน ด้วยความที่แกเป็นคนไม่กลัวแกเลยหยุดรถและหันไปมองตามเสียง ในคืนนั้นพระจันทร์ค่อนข้างสว่างทำให้มองเห็นรอบๆได้ค่อนข้างชัด แกเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ลักษณะเปลือยเปล่าเดินออกมาจากป่าไผ่ ผู้หญิงคนนั้นลักษณะเดินเซไปเซมา ลุงช้อน ลุงช้อน ช่วยตามหาคนที่ฆ่าหนูหน่อย พอเธอเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ก็ยิ่งเห็นชัดว่าที่ท้องของเธอถูกผ่าออกมาแล้วก็มีเครื่องในห้อยเต็มไปหมด ถึงแกจะเป็นคนที่ไม่กลัว แต่พอเจอแบบนี้แกก็อยู่ไม่ได้ ต้องทิ้งจักรยานแล้ววิ่งกลับหมู่บ้านไป ลุงช้อนได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้คนในหมู่บ้านฟัง บางคนก็เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง เพราะแกเป็นคนขี้เมา เลยคิดว่าแกน่าจะเมาแล้วคิดไปเอง พอเรื่องนี้ไปถึงหูแม่และกำนัน แม่ก็ยิ่งรู้สึกเสียใจมากขึ้นไปอีก ไม่คิดว่าลูกสาวแกจะมาเป็นผีหลอกหลอนคนในหมู่บ้าน จนแม่ถึงขั้นสลบเป็นลมไป เวลาผ่านไป คนก็เริ่มเจอเหตุการณ์พี่หญิงถี่ขึ้นเรื่อยๆมีครั้งหนึ่งผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ขับรถมอเตอร์ไซค์กลับมาจากงานประชุมอำเภอ ตอนนั้นจะมีมอเตอร์ไซค์สองคัน ซ้อนมาคันละสองคน ทุกคนขับผ่านไปถึงป่าไผ่ จู่ๆไฟหน้ารถก็ดับ ดับทั้งสองคันพร้อมกัน ทำให้ทุกคนต้องหยุดรถแล้วลงมาเช็คว่ารถเป็นอะไร ระหว่างที่เช็ครถไปด้วย อีกคนก็หยิบยาเส้นมาม้วนดูดไปด้วย คนที่ดูดยาเส้นรู้สึกว่าเหมือนเห็นขาใครลอยอยู่ที่หางตา เขารีบหันไปดู แต่ก็ไม่มีอะไร คิดว่าน่าจะเป็นเงากิ่งไม้ พอเช็ครถไปสักพักก็ยังหาสาเหตุไม่ได้ เลยคุยกันว่าเดี๋ยวขับรถกลับหมู่บ้านทั้งมืดๆแบบนี้แหละ ระหว่างที่ทุกคนกำลังจะขึ้นรถ จู่ๆก็มีเสียงเหมือนของเหลวอะไรบางอย่างหล่นลงพื้นเสียงดัง ทั้งสี่คนได้ยินเสียงเหมือนกันหมด ก่อนที่จะค่อยๆหันไปมองตามเสียง แต่ก็มีแต่ความว่างเปล่า แต่ไม่นาน ก็มีเสียงพูดดังขึ้นจากด้านบนต้นไผ่ เป็นเสียงผู้หญิงพูดว่า เก็บไส้ให้กูหน่อย ทุกคนมองไปด้านบน ก็ยังไม่เจออะไร ตอนนี้ยังไม่มีใครกล้าพูดอะไร เพราะพวกผู้ใหญ่จะรู้กันดีว่าได้ยินเสียงอะไรกลางดึกห้ามทัก แต่อยู่ดีๆ ก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งในกลุ่มชี้ไปที่พื้นด้านล่างแล้วพูดว่า เสียงนี้เองที่ได้ยินหล่นเมื่อกี้ ทุกคนหันไปมองพร้อมกันทันที เห็นเป็นไส้กระเพาะ และเครื่องในหล่นลงกองเต็มพื้นไปหมด แล้วอยู่ดีๆฝั่งตรงข้ามที่เป็นทุ่งนาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกระโดดน้ำเสียงดัง ทุกคนมองไปตามเสียง ก็เห็นเป็นรอยน้ำกระเด็นออกเหมือนคนกระโดด ซึ่งตรงทุ่งนาจะมีน้ำขังอยู่ประมาณครึ่งหัวเข่า ทุกคนเริ่มใจไม่ดี แต่ทันใดนั้นเองทุกคนก็ได้ยินเสียงน้ำกระเด็นออก เหมือนคนวิ่งผ่านเข้าไปด้านใน ทุกคนกลัวมาก รีบวิ่งออกมาจากจุดจุดนั้นทันที แล้วหลังจากนั้น ก็เริ่มได้ยินเรื่องของพี่หญิงหนาหูขึ้นเรื่อยๆจนมีวันหนึ่งเป็นวันพระใหญ่ ที่หมู่บ้านจะมีคนบ้าคนหนึ่งที่ชอบนอนอยู่ที่ศาลาในหมู่บ้าน คนบ้าคนนี้จะพูดไม่รู้เรื่องชอบไปขอข้าวคนนั้นคนนี้กิน ในวันนั้นช่วงเวลาประมาณ สี่ถึงห้า โมงเย็น จู่ๆผู้ชายคนนี้ก็วิ่งตะโกนไปรอบหมู่บ้าน เขาตะโกนว่าคืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมาไอ้หญิงจะกลับมา คืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมา แล้วก็วิ่งตรงไปที่หน้าบ้านของกำนัน แล้วก็ไปเขย่ารั้วบ้านกำนันแล้วก็พูดว่า คืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมาไอ้หญิงมันคิดถึงบ้านคืนนี้ไอ้หญิงจะกลับมา แล้วก็วิ่งหายกลับไปในหมู่บ้าน ตอนนั้นทุกคนในหมู่บ้านกลัวมากเพราะคนบ้าคนนี้ปกติจะไม่พูด บางทีพูดก็ไม่เป็นคำ แล้ววันนี้ทำไมจู่ๆถึงพูดถึงพี่หญิงแบบนี้ได้ พอพระอาทิตย์เริ่มตก ด้วยความที่ทุกคนกลัวมาก ในหมู่บ้านจะไม่มีคนออกมาเดินเล่นสักคน ทุกบ้านต่างปิดประตู ปิดไฟนอนให้เร็วที่สุด จนเวลาผ่านไปเกือบเที่ยงคืน จู่ๆหมาในหมู่บ้านก็เริ่มหอนลากยาวมาตั้งแต่หน้าหมู่บ้าน แล้วก็มีเสียงคนลากอะไรบางอย่างที่ถนน ด้วยความที่บ้านนอก จะค่อนข้างเงียบมากๆทำให้เสียงลากชัด จนรอบๆบ้านแถวนั้นต่างได้ยินกันหมด ชาวบ้านที่สงสัยก็พากันเปิดประตูหน้าต่างออกมาดูว่าเป็นเสียงอะไร ปรากฏว่าเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง สวมผ้าถุงสีดำท่อนบนเปลือยเปล่า ใบหน้าเธอมืดๆทุกคนในนั้นมองไม่ชัดว่าเป็นใคร แต่ก็รู้ดีว่าเป็นวิญญาณของพี่หญิงแน่ๆมือข้างหนึ่งของเธอลากกระสอบสีดำใบหนึ่ง เธอเดินลากกระสอบมาเรื่อยๆจนมาอยู่ตรงกลางหมู่บ้าน จากนั้นเธอก็เปิดกระสอบ แล้วก็หยิบอะไรบางอย่างออกมา ด้านในกระสอบเห็นเป็นร่างผู้หญิงอีกคน ลักษณะสวมผ้าถุงสีดำเหมือนกัน ผู้หญิงในกระสอบค่อยๆลุกขึ้น เห็นเป็นร่างที่ไม่มีหัว ลุกมายืนอยู่ข้างๆพี่หญิง แล้วเธอก็ทำท่าคลำหัวไปทั่ว เหมือนกำลังหาหัวของเธออยู่ ส่วนอีกร่างก็ร้องโหยหวนดังสนั่นเต็มทั่วหมู่บ้านไปหมด เธอร้องอยู่แบบนั้นอยู่พักใหญ่ คนในหมู่บ้านก็เห็นว่าร่างของเธอทั้งสองค่อยๆเดินตรงไปที่บ้านของกำนัน ตอนนั้นบ้านกำนันจะเปิดไฟทิ้งไว้ กำนันได้ยินแบบนั้นก็ถือปืนลูกซองมาหนึ่งกระบอก และตะโกนด่าผีพี่หญิงไปว่า ทำไมมาหลอกหลอนชาวบ้าน ทำไมถึงไม่ไปหลอกหลอนคนที่มาฆ่า แกพูดด้วยน้ำเสียงโมโห พร้อมกับยิงปืนขึ้นไปบนฟ้าหลายนัด แล้วในคืนนั้น ก็ยังคงได้ยินเสียงร้องของพี่หญิง บางทีก็ได้ยินเสียงเหมือนลูกมะพร้าวหล่น เป็นแบบนี้ทั้งคืนจนคนในหมู่บ้านต่างก็ไม่มีใครนอนหลับ พอวันถัดมา กำนันได้ไปหาหลวงพ่อที่นับถือรูปหนึ่ง ว่าจะทำยังไงถึงจะช่วยปลดปล่อยวิญญาณลูกสาวให้ไปสู่สุคติได้บ้าง หลวงพ่อก็บอกว่าเขายังไปไหนไม่ได้หรอกโยม ยังไม่ถึงเวลา ถ้าป่าไผ่ยังไม่ลุกเป็นไฟ ยังไงเขาก็ยังอยู่เพราะมันคือที่ตายของเขา แต่เขาก็พยายามดิ้นรนไม่อยากอยู่ที่นี่ กำนันเลยถามว่า แล้วมันอยากไปอยู่ที่ไหน หลวงตาก็บอกว่ามันอยากกลับบ้าน มันคิดถึงพี่น้อง จนสุดท้าย กำนันก็ตัดสินใจเผาป่าตรงนั้นทิ้งจนหมด แล้วก็ยังมีบางคนที่ยังพบเจอวิญญาณของพี่หญิงอยู่บ้าง บางคนที่ขับรถผ่านแถวป่าไผ่ที่เผาไปหมดแล้ว จะเห็นว่ามีผู้หญิงนอนพิงจอมปลวกอยู่ เหตุการณ์ยังคงเป็นแบบนั้นมาหลายปี จนสุดท้ายเรื่องทั้งหมดก็เริ่มซาไป แล้วก็ไม่มีใครพบเห็นวิญญาณของผู้หญิงอีกเลย ส่วนเรื่องคดีความ ตำรวจบอกว่าไม่สามารถหาคนร้ายได้ เพราะไม่มีหลักฐานอะไร ลองจับคนที่สงสัยในหมู่บ้านข้างๆมาสอบปากคำ ก็ไม่ได้ความ ทำให้ยังปิดคดีนี้ไม่ได้ แล้วก็ถูกลืมไปพร้อมกับวิญญาณของผู้หญิง เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าขนหัวลุก และน่าเวทนาสำหรับเรื่องนี้ ใครมีเรื่องราวหลอนๆ อยากให้เราเล่าให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ สำหรับเรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ